ครับคนในส่วนของ อาร์เอส แล้วก็เฮียฮ้อด้วยครับวันนี้ได้มีการแถลงข่าวมีประเด็นสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ใช่ครับผมตั้งแต่หลังจากที่ศาลปกครองนะครับได้มีมติเพิกถอนนะครับประกาศของสำนักงานคณะกรรมการกิจการนะครับกระจายเสียงโทรทัศน์และก็กิจการคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.นะครับในวันนี้ครับล่าสุดครับที่บริษัท อาร์เอส นะครับ เฮียฮ้อครับนายสุรชัยเชษฐโชติศักดิ์นะครับได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับว่าถือว่าเป็นคำตัดสินดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีต่อบริษัทนะครับเพราะว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อแนวทางบริหารทางด้านของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะฮะ 2014 ที่ประเทศบราซิลที่จะเปิดฉากอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปโดยขอยืนยันนะครับว่าเราตระหนักและคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักเสมอ บนพื้นฐานการทำธุรกิจด้วยคุณธรรมจริยธรรมและก็ความถูกต้องตลอดจนการสร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดให้กับผู้ถือหุ้นของบริษัท ซึ่งเป็นแนวทางที่บริษัทนั้นได้ยึดถือแล้วก็ปฏิบัติมาตลอดกว่า 30 ปีแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับนับจากนี้ไปทางบริษัท
ครับ
อาร์เอส ครับจะเดินตามแผนธุรกิจเดิมที่วางไว้คือการถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีทั้งหมด 22 นัดด้วยกันทางช่อง 7 และก็ทางช่อง 8 ทีวีดิจิตอลนะครับซึ่งมั่นใจนะครับว่าคนไทยนั้นจะได้สนุกกับการเชียร์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของโลกให้สมกับคุณค่าการรอคอย 4 ปีมีแค่ครั้งเดียว
ครับคุณอภิชาติครับก็คือในเรื่องของประเด็นของผู้บริโภคนะครับทาง อาร์เอส ได้บอกเพิ่มขยายความเพิ่มเติมไหมครับว่าจะกระทบกับผู้บริโภคอย่างไรเพราะว่าจะต้องซื้อกล่องเพื่อที่จะมาชมให้ครบทั้ง
ครับ
64 แมตช์ครับ
ครับผมทางด้านในส่วนนี้ครับคุณทางเฮียฮ้อนะครับบอกว่าไม่มีผลกระทบแน่นอนครับเพราะว่ามั่นใจว่ากล่องที่เขาขายเนี่ยก็คือตกกล่องละราคา 1,590 บาทเนี่ยเขาเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าคนที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเนี่ยนั้นมีมากมาย
ครับ
ดังนั้นราคากล่องที่ขายไป 1,590 บาทถ้าไปเทียบเท่ากับบางสิ่งบางอย่างที่คนชอบฟุตบอลเนี่ยเสียมากกว่าเนี่ย บางทีในส่วนนี้เขาคุ้มค่ามากเพราะว่าเนื่องจากหลังจากหมดฟุตบอลโลกแล้วเนี่ยยังมีฟุตบอลลาลิก้าสเปนหรือว่ารายการอื่นๆอีกมากมายที่ อาร์เอส เนี่ยจะจุให้กับผู้ชมได้ดมในกล่องอันนี้ครับ
ครับแล้วในส่วนของการถ่ายทอดสด 22 เกมผ่านฟรีทีวีนี้มีแมตช์อะไรสำคัญสำคัญบ้างครับ
ครับผมโดยเฉพาะแมตช์ที่น่าสนใจก็จะเป็นการถ่ายทอดสดก็คือพิธีเปิดนะครับพิธีปิดแล้วก็ไปรวมไปถึงรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศครับซึ่ง ประชาชนทางบ้านนี่จะได้ชมแน่นอนและยืนยันนะครับว่าจะไม่มีจอดำเหมือนกับยูโรที่ผ่านมาแน่นอนครับ
ครับยืนยันว่า
โดยการ on air
ครับ
นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับจะเริ่ม on air ทางช่อง 8 ทีวีดิจิทัลของ อาร์เอส นั่นเองครับ
ครับคือทาง อาร์เอส ยืนยันว่ามีทั้งพิธีเปิดพิธีปิดรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศอยู่ในฟรีทีวีนะครับ
ครับ แน่นอนอันนี้คือหลักๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาทีมที่เป็นขวัญใจมหาชนของคนไทยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือว่าเจ้าภาพบราซิลเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยครับ
ครับและในกรณีที่กสทช.จะเดินหน้าอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับ อาร์เอส ได้วางแผนอย่างไรไปบ้างครับ
ครับผมทาง อาร์เอส ก็บอกว่ายืนยันมาแล้วครับว่าเป็นเรื่องของอนาคตครับถ้ากสทช.นั้นจะยื่นต่อศาลอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดก็ถือว่าเป็นเรื่องของกสทช.ไปแต่ณเวลานี้ทาง อาร์เอส ก็ได้เตรียมแผนรับมือไว้อย่างเต็มที่ครับ